ต้องเอาไปเพาะจ้า เอาเม็ดของพื้นบ้านนี่ไปเพาะจ้า ฝักมันสิบักใหญ่ยาวๆเลยจ้า ของเฮาซื้อมานะมันสิบ่มีเม็ดเลยจ้า มันสิบ่มีเมล็ดเลยจ้า อันนี้ฝักมันยาว เมล็ดมันหลายเลยจ้า เฮาเอาไปเพาะ แล้วตัดตัวนั้นมาเสียบยอดเอา ตัวสายสั้นนะจ้า อันนี้ดินผสมเด้อจ้า มีแกลบดำจ้า แกลบดำ แกลบดิบ และก็ดิน และก็ทรายจ้า ผสมกันนี่ กรอกถุงน้อยจ้า ผสมมะละ สิใส่มะละกอเด้อจ้า สวัสดีจ้า มาเบิ่งเด้อจ้า ที่เพาะชวนชมไว้นะจ้า มาเบิ่งนำกันจ้า มันออกแล้วบาดนี้สิย้ายกระถางเด้อจ้า สิย้ายมาชำใส่ถุงดำน้อยๆจ้า กำลังออกสวยงามจ้า นี่แหละจ้า กำลังโผล่ บาดนี้ก็สิย้ายใส่ถุงดำจ้า จ้า จักหน่อยมาเบิ่งนำกันเด้อจ้า ย้ายใส่ถุงดำ นี่คือชวนชมเด้อจ้า ชวนชมพื้นบ้านเด้อจ้า เฮาสิซ้ำไว้ เอาชวนชมที่มีกีบหลายกีบมาต่อยอด นั่งแท่นเด้อจ้า อันนี้ชวนชมพื้นบ้านเด้อจ้า มาเบิ่งนำกันเด้อจ้า นี่ก็เสร็จแล้วเด้อจ้า นี่คือเอาเมล็ดพื้นบ้านมาเพาะเด้อจ้า พุ้นน่ะ ออกงามงามพุ้น แม่พรต้องเอามาซ้ำใส่ถุงดำนี่แหละจ้า ของพื้นบ้านน่ะ มันสิเม็ดตึงทุกเม็ดเลยจ้า พอมันตึงแล้วบัดนี้ เฮาเอามาเพาะ มันก็สิงามจ้า มันขึ้นทุกเม็ดเลยจ้า บัดนี้เฮาเอาใส่ถุงดำมันโตแล้ว บัดนี้เฮาก็มาย้ายกระถางจ้า มาย้ายใส่กระถางน้อยส่ำนี้จ้า พอต้นส่ำนี้แล้วเฮาก็ไปตัดอันที่มีสั้นน่ะจ้า เอามาต่อยอดจ้ะ มาเสียบจ้ะ เสียบแท่นนี่จ้ะ เสียบโคนมันนี่เด้อจ้ะ เฮาต้องไปมาเพาะเอาโคนมันอย่างเดียวจ้า เพราะว่าดอกเพิ่นมีกีบเดียว นี่เด้ ที่เสียบไว้นะจ้า ได้อาทิตย์กว่าๆ แล้วจ้า โคนมันสิเป็นแนวนี้แหละจ้า ต้นขนาดนี้แหละ โคนขนาดนี้เลย เฮาก็ตัดเลยจ้า ตัดอาทิตย์ละหลายกีบ เฮาอยากได้หลายกีบหลายสีมาใส่ มาเสียบตัวนี้เลยจ้า เลยจ้า คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละจ้า อย่าลืมชมของแม่พร และอย่าลืมกดติดตามแม่พรเด้อจ้า สิขอบคุณค่ะ